มาเบิ่งการทำหน้าพี่น้องตึง
บ่แม่นตึงตึงบ่คือหมอลำกลนี่ว่าทำหน้าก็ต้องมึงจี้
ว่าจักว่ามันตึงตึงจังสี่แหม
นี่ละการพิธีดำหน้ามันต้องเป็นจังซี่
ประกาศเด้อประกาศเด้อผู้ใดอันสิมาดำหน้าอันแข่งขันกันนี่ สี่มัดนี่คันผู้ใดอันดำสุดก้อนหมู รับเงินไปเลยหนึ่งหมื่นบาทนั่นเงิน ประจำที่สามคนแล้ว เมียปากกายหวานหู นายเพิ่น
นายเกียงไก่ล่าหลง
นายเกียงไก่ล่าหลง
พอกุมาร
พอม่าน
ล่าหลง
ลาหลง สามทีมงานเริ่มได้
รอบนี้รอบตัดเสียกวันรอบ
นั่งกันมาแล้วได้จ้านั่งกันมาแล้ว
เออเออเอา
พอม่านเริ่มนะแล้ว
อ่า
พอม่านเริ่มแล้วพอม่านเริ่มได้หลายแล้วจ้าพอม่านล่าหลงมาแล้วนายเกียงไกรล่าหลงตามมาติดติด
เออ
แม่ไก่สู้สู้แม่ไก่สู้สู้แม่ไก่สู้สู้
แม่ปากกายวางหู ตามคนมา ตามคนมา
แม่ไก่สู้สู้แม่ไก่สู้สู้
สามคนนี้ผู้ใดสีได้เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาท ไปจ้างคนดำหน้ากินหมูนะ
ประมาณสู้สู้ประมาณสู้สู้
ไม่แก้แม่ไก่ข่อยเด้อแก้แม่ไก่ข่อยเด้อ
ตามมาด้วยเกียงไกร แม่กายตามมาติดติด
แม่ไก่สู้สู้แม่ไก่สู้สู้
แม่กายทั้งจักกะเจอมา เพราะว่าขาเราบ่แข็งแรงปานใดมาติดติดมากันติดติดเอ้าเอ้าเอ้า
เอาน้ำมาน้ำมาอ่ะ ประมาณน้ำมา
เจ้าจะไหวหลายเด้อเจ้าสิพี่ก้าวว่าถือบอกได้เด้อ พอเพื่อนก็ตามมาติดติด
แม่ไก่สู้สู้แม่ไก่สู้สู้
แม่ประกายทั้งข้ามทั้งมา สู่กันพี่น้อง
แต่ละวันเรามาแบ่งเกินเด้อ แม่บ่ได้แม่ก็บ่ว่าดอก
เงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทเป็นของไผน้อมือนี้เนาะเอา พอมาล่าหลงคักๆพี่น้องกำลังมาแล้วน้ำหนามาแล้ว
แม่ไก่สู้สู้แม่
นี่
แม่ปลากาย
ไก่สู้สู้
แม่ไก่สู้ดู
แม่ปลากายวันหูเริ่มสู่มาแล้วเริ่มมาแล้ว
ติดตามประมาณติดตามมาเอง
เออ
ประมาณติดตามมาแม่ไก่จับ
นายเกียงไก่มาแล้วนายเกียงไก่ล่าหลงตามมาแล้วออกน้ำหนาแล้วพี่น้อง
แซงแซงแซง
พอมัน กำลังสีอ่อนแล้วเขา ลูกไส้แข็งแรงพอ ลูกไส้ได้มากก่อนพี่น้อง
สู้สู้ร้อยร้อยหนึ่งร้อย
โอ้ย สงสัยเงินหมื่นบาทนี่นาย เกียงไก่เราสิได้ไปซื้อเบียร์กินแล้วพี่น้องมาแรง กึบหนึ่งแล้ว มีแห้งใส่แล้วหลายเติบอยู่เงินหมื่นหมื่นบาทมือนี่
แม่ไก่สู้สู้แม่ไก่สู้สู้
แม่ประกายหวานหูเริ่มอ่อนลงแล้วแห้งเริ่มอ่อนแล้ว
มาได้ติดตามมา
ตามกันติดมามาเลยหนึ่ง
มาได้ติดตามมา
มาเลยหนึ่งตามมาเลยพี่น้องพอมาเนาะ ไอ้เกียงไกรมาแล้วพี่น้องยิบยิบแล้วแบ่งเกิดแบ่งเกิดได้สูสีกันแล้วพ่อกับลูกกูนี่แบ่งกันให้ลงตัวเด้อพ่อกับลูกจะตีกันเด้อเอาผู้ละห้าหมื่นบาทหนึ่งหมื่นบาทเอาผู้ละห้าพันเด้อ สงสัยสิได้แบ่งกันนะพี่น้องเงินหนึ่งหมื่นบาทนี่ห้าหมื่นบาทพ่อกับลูกสิได้แบ่งกันจนสุดต้นสุดท้ายพี่น้องผู้ใดสิพักต้นสุดท้ายพักกันเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องมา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 
เอาเอาอีพ่อมา
ผู้ใดสิพักต้นสุดท้าย
พ่อมาเสียหลักพ่อมาเสียหลักแล้
อ้าวพอมันเสียหลักกล้าเบิดพี่น้องนายเกียง้
ว เสร็จแล ว
เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ไกรรับไปแล้ว
สามคนเลย
รางวัลหนึ่งหมื่นบาทเอ๊ชนะรับไปเลยหนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นบาท หนึ่งหมื่นบาทรับไป อ้าวรับเงินรางวัลไปหนึ่ง ดำหน้าพระท่านแล้วเด้อเดี๋ยวนี้พี่น้องพักเที่ยงกินข้าวเที่ยงอาหารมื้อนี้อีสานมีแต่แนวแซ่บๆลาบงัว
มันต้องถึงที่
ปิ้งปลาตำบักหุ่ง
พอลุงเพิ่นก็เป็นให้
แกงเห็ด หนึ่งปลา
แบบหัวขัวไก่
หนึ่งมังหอย
ลาบงัวขัวไก่หนึ่งมะหอยก้อยมะอื้อมีเบิด ยอดกอดอ่อนๆกินกับลาบงัวแซ่บๆเอา
ผักมาบ่เนี่ย
เอากินกับลาบงัว ผักมีสี่ใบมีครบพี่น้อง ยอดกอดอ่อนกระแซ่บ
ยอดกอดมัน
เด็ดแล้ววันตอนนี้
จ้าว่าเป้าไปหยังยอดกอดมัน
ยอดกอดอ่อนกระแซ่บ
เรารั่วเลยเรารั่วเลยเราหลากเลย
ยอดกอดยอดกอกอ่อนเด้อพี่น้องบ่แม่นกอดเด้อคอยเว้าผิดซื่อๆ
คิดลงไปเด้อผู้เอ้ยยอดกอดนะ
คุยแลบคำบางไงนั่น
ของหันคู่มึง
คำบางไงเลย
โอ้ย
เนี่ย ยอดยอด
ดินพันกันล่ะ
ยอดกอกอ่อนบ่แม่นยอดกอดอ่อนเว้าผิด พักเที่ยงบัดนี้ต่อไปกินข้าวเที่ยงแล้วสิมีการแข่งขันอีกรอบนี้ เงินรางวัลสามหมื่นบาทผู้ใดต้องการ เงินสามหมื่นบาทมาเด้อ มาดำหน้าเที่ยวนี้ให้นี่รอบมิดไนให้เดียวให้นี่ สี่ไหล
สามหมื่นบาท
สามหมื่นบาท พี่น้อง
ได้สดบ่
จ่ายสดงดเส้นเบื่อทวง
ตารอบสามร้อยเขาลงเนาะตาเดี๋ยวส่งเจ้าลงอีก
พ่อใหญ่นี่ก็จะว่าอย่าง กันมาค่อยได้บอก
เอากับลงแขนลงขานะ แต่นี่น้อยๆว่าว่า
หาหอยครับ
กินเขาแล้ว ลงให้ลงหน้า
ลงไปนะหาหอยครับปู
ลงไปหน้าหาหอยหาปู อย่าลืมว่าอย่าพลาดการแข่งขันโยกนี้อีกพี่น้องเงินรางวัลสามหมื่นบาท มีผู้เขาสมัคร แม่ล่ำ แม่กายพ่อม้วนแม่บัว แม่เคน แม่พ่อม่าน นางนุย นายจึม นางอ้วย แม่อ้อย สมัคร <laughs> นี่มีร่างเบิดกระดอนี่ล่ะ <laughs> ว่าเนี่ยพอจบอยู่เก๋มือละ <laughs> ผู้สมัครของเฮามีน้ำกัน สิบสองคน พร้อมแล้ว มาเข้าลู่ได้ พิธีกรนับไปแล้ว หนึ่งคน สองคนสามคนสี่คน อีกคู่หนึ่งเต็มลู่ รับสมัครด่วน รางวัลสามหมื่นบาทยังว่าเต็มยังรับสมัครอยู่คือเก่าเด้อ เฝ้ามาเฝ้ามา
อันนี้รับสมัครแม่นอีหยังแน่ มาถ่ายรูปสองนิ้ว
บ่รับลูกบ่รับหยังบ่เกี่ยวกับปาลินหยอกปาลินย่าว่าตะปักต้นเขาอยู่เป็น
อ่ะ นี่บ่บ่ว่า
รับสมัครด่วน
บ่ว่าจบอันนั้นจบอันนี้ติ
บ่ได้ว่าจบ
นี่
จบปหนึ่งปสองปสามก็ได้ว่าตะปักต้นเขาอยู่
นี่
รับสมัครด่วน
โอ้เงินเงินเดือนหลายปานใดเนาะ โอ้
ไป
โอ้เป็นตารุ่นอยู่
มือนี่ขันผู้ใดเขาเซ็นไส้ก้อนมู รับไปเลยสามหมื่นบาท
โอ้เป็นตารุ่นอยู่
เอาก้ายายไว้ให้ครบเลย ถึงเส้นไส้เลยพี่น้อง เสียแดงได้ที่หนึ่ง โอ้สมเราเป็นแชมป์อยู่ เราเป็นแชมป์ตลอดกาลเลย งานได้เราก็เป็นแชมป์งานนั้น งานนี้เราก็เป็นแชมป์คือเก่าอยู่ <laughs> เขาอยู่หน้าหมูสู่งาน เขาเด็ก มารับรางวัลสามหมื่นบาท การแข่งขันนำหน้าก็ได้จบลงแล้ว